Hello everyone,
Hello everyone, we are study at Prachanukroh School.
we are study at Prachanukroh School. My name is Kanapat Lakhai.
My name is Salisa Laengoen.
My name is Korawan Chaya.
Today we will present about road sign หรือป้ายจราจรนั่นเองครับ ที่มาและความสำคัญของการจัดทำโครงงานในครั้งนี้ คือ ในยุคปัจจุบันมีมีการก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นจำนวนมาก มีการใช้รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ ฉะนั้นเราต้องศึกษาหาข้อมูลและปฏิบัติตามกฎจราจร อุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุบังเอิญ แต่เกิดขึ้นมาเพราะเราเตรียมการที่ไม่ดี และฝึกฝนไม่ดีพอ
ดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมของผู้ขับขี่และรถ รวมถึงสภาพแวดล้อม เราจึงควรตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ดังนั้นผู้จัดกิจกรรมจึงค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องหมายจราจร และป้ายจัดและจัดทำเกม ป้ายจราจรมหาสนุกขึ้น เพื่อเป็นการสร้างสื่อและกิจกรรมให้แก่ผู้ที่สนใจ
ต่อมาเรามาฟังวัตถุประสงค์กันเลยค่ะ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจเรื่องเครื่องหมายจราจร สอง เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนหันมาให้ความสนใจเรื่องเครื่องหมายจราจรมากยิ่งขึ้นค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง กระดาษโฟโต้ สอง กาวสองหน้า สาม ฟิวเจอร์บอร์ด สี่ กระดาษ เอ สี่ ห้า กรรไกร ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการดำเนินงานกันนะคะ ขั้นตอนแรก ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์และป้ายจราจรต่างๆตามท้องถนน เช่น อย่างนี้ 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 และอย่างนี้ค่ะ สอง เมื่อเราได้ป้ายจราจรต่างๆมาแล้ว นำมาหาคำศัพท์ของป้ายนั้นๆ และ สาม จัดทำบอร์ดเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษา อย่างเช่น
Ahead only ตรงไป No U-turn ห้ามกลับรถ No overtaking ห้ามแซง Turn left เลี้ยวซ้าย Turn right เลี้ยวขวา No right turn ห้ามเลี้ยวขวา No left turn ห้ามเลี้ยวซ้าย No parking ห้ามจอดรถ No stopping ห้ามหยุดรถ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับป้ายจราจรในภาษาอังกฤษที่เรานำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้ คราวนี้เวลาชาวต่างชาติมาถาม ก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าสิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ต่อไปเรามาดูการสรุปผลการศึกษากันนะครับ พบ จากการทำโครงงาน พบว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคารพกฎจราจร ฉะนั้นผู้จัดทำโครงงาน จึงได้จัดทำสื่อการสอนหรือป้ายจราจรนั่นเองครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ศึกษาและใช้งาน
ส่วนประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง ประชาชนเห็นความสำคัญของป้ายจราจรมากขึ้น และ สาม ประชาชนมีระเบียบวินัยมากขึ้น
เนื่องจากการทำโครงงานครั้งนี้มีปัญหาและอุปสรรค ข้อมูลในโครงงานค่อนข้างครบถ้วน แต่อาจจะตกหล่นในเรื่องป้ายจราจรไปบ้างบางส่วน
ส่วนข้อเสนอแนะนะครับ ควรมีป้ายจราจรและคำศัพท์เยอะมากกว่านี้ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ครับ
Thank
Thank you for watching. Goodbye.